สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะทั้งทางเอ่อ Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube เลยนะครับ พบกันอีกครั้งกับโหราภาษากฎหมายผมทนายแบงค์นะฮะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปดูดวงนะครับ เป็นคลิปที่มาพูดถึงความรู้เกี่ยวกับยันต์พิชัยสงคราม ซึ่งผมได้พูดไว้ตอนคลิปดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน เผื่อว่า ใครฟังไม่ทันแต่จริงๆผมก็พูดน้อยด้วยแหละ ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ให้อีกทีนึงนะครับยันต์พิชัยสงครามเนี่ยหรือดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับ เป็นยันที่มีมาแต่โบร่ำโบราณและนานมาก แล้วก็มีหลายตำราหลายยุคหลายสมัยด้วย แล้วก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเริ่มต้น <laughs> มาจากตรงไหน เพราะว่าเออมันสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ว่ามีนะ สมัยสุโขทัยก็ว่ามีนะล้านนายังมีเลยนะครับ แล้วก็ล้านนาเนี่ยก็มีแบบดวงพิชัยสงครามในแบบของล้านนาด้วย สมัยกรุงธนบุรีก็มี แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า จะเกิดยุคไหนเนี่ยไม่รู้ไม่ทราบนะครับ ยันต์พิชัยสงครามเนี่ย ที่มันคล้ายๆกันก็คือว่าเวลาที่ประเทศประเทศเนี่ยหรือเมืองเนี่ยนะครับ เกิดวิกฤตการณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือภัยสงครามเนี่ยนะครับ เขามักจะให้ทำดวงพิชัยสงสงยันหรือดวงพิชัยสงครามนี้ไว้นะครับ เพื่อเอ่อเสริมนะครับดวงชะตาหรือปกป้องดวงชะตาไม่ให้ตกหล่นมาก แล้วเวลาที่ทำแล้วเนี่ยก็มักจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดเรื่องอัศจรรย์ดีๆขึ้นให้เกิดแต่เรื่องดีๆ อย่างเช่นทำสงครามเงี้ยเอ่อสมัยก่อนเขาทำสงครามฆ่าฟันกันนะนะจังหวะที่มันจะแพ้จังหวะที่จะต้องแบบถูกลุกลานอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เนี่ยแคล้วคลาดภัยนั้นๆไปได้นะครับ ยันต์พิชัยสงครามเนี่ย เออไม่ใช่ยันที่อยู่ดีๆเราจะมานั่งเขียนเขียนขึ้นมาหรือพิมพ์พิมพ์ปริ้นปริ้นออกมาให้คนอื่นแล้วไปแจกจ่ายกันได้เนี่ยไม่ใช่นะนะครับมันถึงแม้ว่ามันจะมีรูปแบบก็เถอะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะคำนวณแล้วแล้ว พิมพ์พิมพ์แล้วก็เอาไปแจกให้ใครก็ได้ไม่ได้นะเพราะยันต์พิชัยสงครามเนี่ย ที่ท่านเห็นเนี่ยนะนะครับมันคำนวณดวงชะตาของแต่ละคนลงไปนะครับคือไม่ได้คำนวณแค่ตำแหน่งของดาวนะแต่ว่าคำนวณเอ่อคำนวณตำแหน่งของอุดคำนวณตำแหน่งของสมผุดแล้วก็มัธยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะหนึ่งยันเนี่ยตอนหนึ่งคนเท่านั้นแล้วก็เป็นเจ้าของดวงเท่านั้นด้วยนะครับจะไปให้ทำให้คนอื่นมันก็ทำได้แหละแต่ว่าทำแล้วเขาก็เป็นเจ้าของยันต์พิชัยสงครามอันนั้นไปมันไม่ได้หมายความว่า จะทำแล้วไปแจกเก็บไว้กับตัวได้นี่ก็ไม่ใช่นะวิธีการจัดเก็บยันต์พิชัยสงครามเนี่ยนะครับโดยมากแล้วเขาก็จะไว้ในห้องพระหรือเก็บไว้กับโต๊ะหมู่บูชานะครับเวลาที่เราไหว้พระเนี่ยหรือสวดมนต์เนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการเสริมดวงชะตาของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่มียันวิชัยสงครามไปแล้วเนี่ย ก็ควรนะที่จะไหว้พระสวดมนต์นะครับ ดีเทลเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อในภายหลังไอ้ช่วงช่วง ช่วงท้ายคลิปอีกทีนึงนะหลังจากนี้นะครับยันพิชัยสงครามเนี่ยพูดอีกนิดนึงยันพิชัยสงครามเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะ คนที่จะทำเนี่ยก็จะมีแต่เชื้อพระวงศ์พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายแล้วก็แม่ทัพนายกองที่มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งสูงๆนะครับประชาชนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยไม่ได้ทำมันหรอกนะเผลอๆเนี่ย ชื่อเนี่ยยังไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเลยแต่ในยุคนี้โอเคละมันมันโลกมันเปิดใช่ไหมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็สื่อสารกันง่ายขึ้นก็เลยทำให้ยันวิชัยสงครามเนี่ยมีโหราจารย์หรือโหรน่ะที่มีความสามารถในการทำยันวิชัยสงครามได้นะครับแต่ก็เรียนตรงๆนะคนทำได้น้อยเอาแค่คนไปเรียนก็ได้พอคนไปเรียนก็ว่าน้อยแล้วแต่คนที่เรียนแล้วมาทำได้เนี่ยโคตรน้อยไปกันใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาคนทำได้ในยุคนี้ยันวิชัยสงครามเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับก็ผมก็เอามา ให้ทุกคนได้ดูกันถ้าถ้าท่านไหนสนใจอยากทำผมทำให้นะครับแล้วก็ทำในราคาถูกด้วยนะครับเอ่อตอนหนึ่งคนตอนหนึ่งท่านเนี่ยผมทำให้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็นัดดูดวงกันด้วยนะครับดูดวงแล้วแล้วผมจะทำให้แต่ว่าระยะเวลาในการทำก็ใช้เวลาหน่อยนะก็ประมาณเดือนนึงอะนะครับเพราะว่าผมต้องคำคือผมไม่ได้ใช้โปรแกรมคำนวณผมคำนวณมือนะครับแล้วก็จะมีการตรวจดวงหลายรอบเพื่อไม่ให้การคำนวณเนี่ยผิดพลาดนะครับ เออจริงๆดวงพิชัยสงครามเนี่ยมันมีโปรแกรมคำนวณนะแต่ว่าเรียนตรงๆว่าโปรแกรมคำนวณเนี่ย ไม่ว่าจะกี่โปรแกรมก็เถอะนะ เอ่อผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการให้เอายันพิชัยสงครามที่คำที่ทำจากโปรแกรมเนี่ยไปทำมาหากิน แต่เขาทำไว้เพื่อเอาไว้ให้ดูนะครับเอาไว้เพื่อสอนเอาไว้เพื่อให้รู้จักก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ยันพิชัยสงครามเนี่ย ถ้ามาจากโปรแกรมผมเรียนตามตรงว่า จะมี ตัวเลขบางตัวที่เขาวางกล เอาไว้นะครับเลขกลนะคือกลแบบนั้นน่ะเออให้มันเกิดให้มันไม่ใช่มันจะไม่ใช่ตัวเลขจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ยันพิชัยสงครามที่ปริ้นออกมาจากระบบคำนวณนะครับโปรแกรมจะเป็นดวงพิชัยสงครามที่ไม่ถูกต้องนะครับดวงพิชัยสงครามที่ถูกต้องเนี่ยสำหรับคนที่คำนวณเป็นเท่านั้นถึงจะแก้ตารางอันนั้นเนี่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ผลิตยันหรือดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับเขาจึง ผลิตไว้เพื่อให้คนที่มีความรู้ในการคำนวณดวงพิชัยสงครามเนี่ยเอาไว้ใช้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่ได้มาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีคนคำนวณเอาเข้าโปรแกรมให้ปริ้นออกมาอย่างเงี้ยอันนี้เรียนตรงๆนะใช้ไม่ได้นะครับอืมเอาละ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดเรื่องของดวงพิชัยสงครามกันดีกว่าว่าแต่ละส่วนแต่ละช่องแต่ละตารางเนี่ยมันมีความหมายยังไงทำไมมันถึงศักดิ์สิทธิ์จังเลยนะครับยันต์พิชัยสงครามที่ท่านเห็นเนี่ยนะหลักๆเนี่ยมีไว้เพื่อมหาโชคมหาลาภนะครับก็หนึ่งตำรานะอีกตำราหนึ่งเขาก็บอกว่ามีไว้เพื่อเอ่อเป็นการคุ้มโทษคุ้มภัยนะไม่ให้ดวงตกหล่นนะครับเอาจริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมก็ทำของตัวผมเองนะนะครับทำแล้วดีไหมดีเรื่องงานอ่ะเออก็คงดีเรื่องงานแหละแล้วก็ดีเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะอะไรที่แบบเราติดต่อแล้วดูจะมีเรื่องมีเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องราวมันก็กลับเบาลงนะมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิด นะครับอันนี้ผมทำตัวเองแจ้งนิดนึงจะได้ไม่สอบถามกันเยอะผมอาจจะคราวที่แล้วอ่ะผมให้อาจารย์ผมทำแล้วราคามันแพงเพราะว่าท่านก็ไปทำหลายอย่างนะครับแต่ของผมทำเนี่ยผมก็ทำ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ไม่มันเป็นช่วงที่แบบหลายคนก็คงอยากมีแล้วก็ไม่อยากจะทำราคาแพงและที่สำคัญผมไม่ได้ใช้โปรแกรมคำนวณนะผมคำนวณมือให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคำนวณแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำแหละเออเพราะว่ามีการตรวจสอบด้วยด้วยตัวตัวผมเองไม่ได้ใช้โปรแกรมคำนวณนะครับ ดวงยันต์พิชัยสงครามเนี่ยนะที่ท่านเห็นเนี่ยหลักๆแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของยันต์พิชัยสงครามส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็เขาเรียกว่าตารางอัตตามานัตนะครับยันต์พิชัยสงครามเนี่ยก็คือส่วนด้านบนที่เห็นเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ในยันรูปแปดเหลี่ยมเนี้ยนะครับดวงชะตาของเราจะอยู่ตรงกลางนะครับอันนั้นน่ะคือดวงเลยก็จะดวงที่เห็นก็คือดวงตัวอย่างนะนะครับก็จะบอกว่าดวงของเราเนี่ยมีลัคนาอะไรอยู่ตรงไหนแต่ละดาวแต่ละดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับถัดออกมาเนี่ยที่เป็นรูปแปดเหลี่ยมเนี่ยนะนะครับตรงนี้ยันวิสงครามเนี่ยก็จะเห็นว่ามีอักขระขอมอยู่นะครับอักขระนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอักขระคาถาอิติปิโสห้าสิบหกบททำไมถึงเป็นห้าสิบหกบทนะครับเพราะว่าตารางที่เห็นเห็นตรงนั้นนะมันมีทั้งหมดห้าสิบหกช่องนะครับหนึ่งช่องก็คือคือหนึ่งคาถาและคาถานั้นก็คือคาถาอิติปิโสนั่นแหละนะครับเป็นคาถาที่เอาไว้สวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะเออนึกเพื่อให้เรานึกถึงพระรัตนตรัยให้คุณของพระรัตนตรัยเนี่ยคุ้มครองดวงชะตาของเรานะครับจริงๆเนี่ยเมื่อได้ไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องสวดสรรเสริญบูชานะโดยเฉพาะสวดคาถาอิติปิโสเนี่ยควรสวดนะแล้วก็หลายๆตำราเนี่ยก็จะให้เราสวดเรื่องเอ่อบทพาหุงไปด้วยนะครับ บทพาหุงก็พูดถึงเรื่องของ ชัยชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยก็เอามารวมกันไว้ในบทพาหุงนะครับแล้วก็จริงๆจะมีบทสั้นๆด้วยเขาเรียกว่าบทสวดอะไรนะเสริมดวงเสริมลัคนาเออนะครับจริงๆบทนั้นก็จะสั้นๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คงบทสวดสวดอิติปิโสเป็นอย่างน้อยเนี่ยจะดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยนะนะครับเขาเรียกว่าตารางอัตตามนัสด้านล่างนะครับเอ่ออัตตารางอัตตามนัสเนี่ย เอ่อจริงๆอ่ะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรายการคำนวณเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าการคำนวณดวงชะตาของเราการสมผุดดาวการทำมัธยมดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับฤกษ์ของดาวแต่ละดวงเนี่ย มันถูกต้องไหมก็เหมือนกับเป็นการทดเอาไว้อะเพื่อให้โหราจารย์ที่ท่านทำดวงพิชัยสงครามได้รู้ว่าคำนวณมาแล้วเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับก็มีอักขระขอมบ้างเล็กน้อยนะครับที่อยู่แบบอยู่ด้านบนนะเออที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับจริงๆตรงนั้นก็ก็เป็นเรื่องของเรื่องของ เอ่อ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่ดีแหละที่เขาเรียกกันว่าอักขระหัวใจพระศาสนาหรือธงชัยพระศาสนานะครับเราไม่ลงรายละเอียดกันละกันเพราะเดี๋ยวมันจะยาวส่วนอักขระขอมที่ท่านเห็นอยู่ตรงกลางอีกอันนึงนั่นน่ะจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นตัวที่ยืนยันบอกว่าตารางอัตตามนัสน่ะคือเครื่องทดเลขที่บอกว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับเพราะว่าภาษาขอมตรงนั้นที่เห็นเนี่ยพูดถึงเรื่องของดาวอย่างตัวแรกเนี่ยก็เอ่ออะไรนะอังคารใช่ไหม เออก็เรียงไปเลยอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตมฤตยูเนี่ยนะครับ ทั้งนั้นเลยแต่ละช่องเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการคำนวณตำแหน่งของดาวในแถวแถวนั้นนะครับแถวของดาวอังคารแถวของดาวพุธดาวพฤหัสอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยอีกอันนึงเขาเรียกว่าเอ่อคาถาอิติปิโสแปดทิศ คาถาอิติปิโสแปดอิติปิโสแปดทิศเนี่ยจริงๆลักษณะของมันจะเป็นรูปรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีเหลี่ยมคือมุมของมันนะจะมนๆนะนะครับแต่ว่าในยันต์พิชัยสงครามที่ผมทำขึ้นมาให้เนี่ยจริงๆก็เป็นของโบราณนั่นแหละที่ผมเองไม่ได้เขียนเองหรอกนะครับคือเขาเอายันอิติปิโสแปดทิศเนี่ยเอ่อถ่างออกนะครับแยกออกเป็นเป็นเป็นประโยคประโยคนะครับแล้วก็ล้อมกรอบยันต์พิชัยสงครามนี้เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยผมก็จะขึ้นหน้าจออธิบายเรื่อยๆเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูนะครับว่ายันต์พิชัยสงครามเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำด้วย ในการทำไม่ง่ายนะครับคำนวณเยอะมากนะครับเยอะแบบเยอะมากๆแล้วก็เอ่อเวลาจะทำเนี่ยเวลาจะจะจะเขียนออกมาเป็นยันต์พิชัยสงครามเนี่ยครับโหราศาสตร์โหราจารย์เนี่ยหรือตัวผมเองก็ได้เนี่ยผมเองก็ต้องหาฤกษ์นะหาฤกษ์ที่ดีนะครับหายามที่ดีหาเวลาที่ดีเพื่อที่จะ ทำยันต์พิชัยสงครามเนี่ยให้กับทุกๆท่านนะครับ ท่านที่อยากจะทำเนี่ย ก็ เชื่อแล้วแต่วิจารณญาณนะถ้าอยากทำติดต่อมาได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากทำฟังผ่านๆเป็นความรู้อย่างเดียวก็ได้นะครับ ทำแล้วดีไหม ตัวผมเอง ผมนำให้ตัวผมเองนะ ผมว่าดีนะ คือในช่วงโควิดแบบนี้ไม่ได้ไปไหนแต่ผมมีงานนะแล้วก็ผมก็ได้ตังค์นะเออแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เวลาเราเจอปัญหาเนี่ยปัญหาจากที่ดูจะแรงเนี่ยมันก็ดูเบาบางคือหรือไม่กระทบแบบรุนแรงมากนักอะครับ เนี่ยก็คือผลของของผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นผลของยันต์พิชัยสงครามนะเพราะว่ามันทำแล้วมันมันมันรู้สึกได้เนี่ยมันสัมผัสได้นะครับก็ก็เลยเอามาแนะนำกันกันแล้วกันท่านไหนที่จะทำกับผมเนี่ยทักกันมา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็รวมดูดวงกับผมด้วยนัดหมายเวลากันดูดวงกันแล้วเวลาผมทำผมก็จะได้ทำให้มันถูกต้องคำนวณไปตามดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะครับเอาละ ดวงพิชัยสงครามก็มีเพียงเท่านี้ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ติดตามจะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะครับแล้วก็สุดท้ายต้องกดแชร์ให้ผมด้วยนะนะครับจะได้คลิปของผมเนี่ยช่องของผมเนี่ยจะได้ให้ผู้อื่นเขาได้ฟังด้วยเผื่อมีอะไรที่เขาอยากรู้เขาอยากฟังเขาจะได้ฟังเพราะว่าผมก็ทำนายแบบไม่ค่อยปิดอะเรื่องร้ายๆเนี่ยผมก็มักไม่ค่อยพูดแต่ว่าพูดทางแก้ทางออกให้เลยจะได้ไม่ต้องเสียกำลังใจกันสำหรับคนที่เป็นเจ้าดวงชะตานะนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ